ทักทายยามเช้าทุกคน ดื่มกาแฟก่อน หวานเจี๊ยบ อ่ะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะทุกคนทุกท่านผมแสบตาเนาะลมมันแรงเมื่อคืน ก็เฝ้ากันเกือบสว่างเลยนะ นายยอดไม่ได้นอนเมื่อคืนแต่ผมนอนบ้างไม่นอนบ้าง ก็พักผ่อนน้อยก็จะแสบตานิดหนึ่ง เข้าเรื่องเลยเช้านี้ผมจะมาเปลี่ยนสายนะ ผมเอาสายเก่าออกแล้ว เมื่อสายเอ็นตัวนี้ต้องเก็บทิ้งให้ดีนะ ไม่งั้นมันจะพันขานกขาไก่อะไรพวกนี้ มันเป็นอุปสรรคกับการใช้ชีวิตของสัตว์โลกนะ วันนี้จะใช้ ก็ไม่ใช่วันนี้หรอกผมใช้สายตัวนี้มาตลอดนะ Power Hook ยี่สิบ ปอนด์และ สามสิบ ปอนด์ที่ประจำการอยู่ในลอกที่ผมใช้งานอยู่นะ ก็ ยี่สิบ ปอนด์ก็ปวดหลังแล้วนะถ้า สามสิบ ปอนด์นี้จะขนาดไหนทุกคน ก็เลือกเอา อยู่ที่เรานะ diameter ก็กำลังดีนะขนาดสายกำลังดี แต่ถ้า สามสิบ ปอนด์ก็จะใหญ่ขึ้นมาอีก นะ แล้วก็ตัวเบ็ดที่ใช้วันแรกออกตัวเป็นเบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ดเลย อืมได้ปลาตัวเดียวไซซิ่งผมได้ปลาตัวเดียวจากเบอร์เจ็ด แล้วก็วันที่สอง ก็ใช้เป็นเบอร์หกได้ปลาบูมาเซียมาตัวหนึ่งตัวสองโลครึ่งนะ แล้วก็เมื่อคืนนี้เกี่ยวไส้ซิ่งอีกรอบหนึ่ง โดยใช้ตัวเบ็ดเบอร์สี่ ยัง ไม่ได้ปลา <laughs> ก็เทคนิควันแรกที่ผมใช้ก็คือเป็นไส้ซิ่งทั้งวันเลยตั้งแต่ ตั้งแต่ตั้งแต่มาถึงอะจนถึงกลางคืนอีกทีหนึ่งก็ได้ปรากฏมาตัวเดียวแล้วก็วันที่สองก็ เปลี่ยนเทคนิคใหม่ เป็นเกี่ยวเม็ดข้าวโพดนะ เป็นเม็ดข้าวโพดข้าวโพดสด แล้วก็วันคืนวันที่สองก็ใช้เป็นเม็ดโฟม แต่ ปัจจุบันรู้สึกว่า เม็ดข้าวโพด work มากก็วันนี้ทั้งวัน ทั้งวันเลยก็คือเม็ดข้าวโพดล้วนๆนะจ๊ะ เดี๋ยวขึ้นสายก่อน นี่นะ เอาสายออกเรียบร้อยเคลียร์สายเรียบร้อย พร้อมใช้งานไม่มีกระสุน ไป เดี๋ยวขึ้นสายเสร็จแล้วก็ตีเลย เดี๋ยวขึ้นเบ็ดใหม่นะเป็นตัวนี้ เห็นไหมชัดไหม เป็นเบอร์หกนะ เป็นตัวเบ็ดเบอร์หกเลยทีเดียวเชียวปั๊บ เข้าให้ เบอร์หกนะจ๊ะ heading เบอร์หก <coughs> แล้วก็ จะเอา สายหน้าเป็น ตัวนี้ ฟูโรคาร์บอน ขนาด สองจุดห้า นะจ๊ะ ทีแรกเอาเป็นสาย พี อี ก็รู้สึกว่ามันจะสายตัวนี้ไม่ไม่นิ่มเท่าไหร่ ถ้านิ่มมันจะดีมากเลยนะ มันกระด้างกระด้าง เปลี่ยน ปรับหาไปเรื่อยๆนะจ๊ะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ มันไม่มีอะไรที่ดีที่สุดนะ สิ่งที่ดีที่สุดไม่มีอยู่จริง มันอยู่ที่ว่าเราพอใจตรงไหนมากกว่ากันเนาะ ถ้าเราพอใจเราก็จะบอกว่าไอ้นั่นดี ถ้าเราไม่พอใจปุ๊บแต่คนอื่นพอใจ มันก็จะขัดกัน ส่วนตัวแล้วผม flexible นะ ผมไม่เคยล็อกสเปคอะไรมากมายตายตัวนะ สบายสบาย คอนเซ็ปต์ผมคือปลาใหญ่เมื่อไหร่ก็ได้นะ ถ้ามันกิน ไม่กินก็ไม่ได้ ไม่ซีเรียสนะ <coughs> ไม่เคยซีเรียสเรื่องได้ปลามากปลาน้อยนะ เพราะว่าแห้วบ่อย พอแห้วบ่อยปุ๊บ เราจะถึงจุดจุดที่ว่าเราไม่ซีเรียส <laughs> แบบนี้ ก็หลายคนแซวนะว่า อยากได้ปลา ไปตลาดดีกว่าไหม ไม่ต้องไปตกหรอกไกล ค่าใช้จ่ายก็เยอะ อืมนาก็คิดถูกเลยจริงแล้วนาคิดถูก นี่แหละเหตุผลที่น้าไม่มาตกปลาก็น้านาคิดแบบนั้นแหละ หยอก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  เดี๋ยวชิกหน้าผมจะเอาประมาณสี่นิ้วนี้นะสี่ฝ่ามือนิ้วเนี่ย นี่แบบนี้ เห็นไหม นะ ตีต่างว่า ตัวเบ็ดพาดอยู่นี้แล้วก็ดึงออกมาปั๊บแบบนี้ เนี่ยได้แล้ว ประมาณนี้ แล้วก็จิกตรงนี้ไว้ พับตรงนี้นะนี่ ขมวดให้เป็นปม โดยวิธีการขมวดแบบเลขแปดทบหนึ่งปุ๊บ ทบสองปั๊บสอดปุ๊บ แล้วก็ดึงจวดเข้าให้แบบนี้ เข้าสิจ้ะ แล้วก็ช่วยดึงนิดนึงช่วยดึงให้มันตึงๆนิดนึงแบบนี้ แบบนี้ ได้เลี้ยว แล้วก็ตัดเศษสายให้มันสั้นๆนิดนึง ก็จะได้แบบนี้นะจ๊ะ เห็นไหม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  แบบนี้ แบบนี้ อ่ะเห็นไหม ง่ายๆแบบนี้เลย เดี๋ยวมัดเพิ่มสองชุด เพราะว่าไอ้คันที่เพิ่งขึ้นสายไป สองชุดนั้นก็ พอดีเลย แล้วก็ ติดตั้งกับตะกร้อซิ่งของ ของน้องเปรี้ยวป่ะ น่าจะเป็นของน้องเปรี้ยวมั้ง แปะออกไม่ยอดมา ผมไปลอยของนายยอดมาสองชุด ดูซิว่าจะมีความแตกต่างจากตะกร้อแบบแบบแยกชิ้นหรือเปล่านะ สายทดลองไว้ใจผมเลยนะ จินตนาการมาก่อนนะ ผลลัพธ์ไปทีหลัง ลองไปเรื่อยๆ นานไปหรือเปล่า เบื่อกันยัง อ่ะ อีกเส้นหนึ่ง ก็ถ้าเบื่อก็นั่นแหละ ดูไปเถอะ ทำมาให้ดูก็ดูไปเถอะนะ <laughs> พักให้แบบนี้ แบบนี้ เงื่อนเงื่อนที่ผูกเบ็ดนี้ผม ก็เป็นเงื่อนทั่วไปในในที่มีเผยแพร่ทั่วไปใน YouTube เลยนะทุกคน ก็ไปเปิดดูได้ มันไม่ยากหรอกจริงๆแล้วอะไม่ยากเลย เทคนิคของแต่ละคนก็ อาจจะแตกต่างกันไปนะ แต่จุดประสงค์เดียวกันคือว่า ต้องแน่น มีความแข็งแรงนะ ได้แล้ว ได้ตะขอเบ็ดแล้วก็ เทียบกับฝ่ามือของเราแบบนี้ เห็นบอ แบบนี้เด้อพี่น้องเด้อมึงดู แล้วก็ หักปั๊บแบบนี้ แล้วก็ม้วนเลขแปดปมเลขแปด บิดเข้ามาแบบนี้ สอดเข้ามาแบบนี้ หาอุปกรณ์ช่วยดึงนิดนึงให้มันแน่นนะ ให้แน่น ได้อีกแล้วชุดหนึ่ง อุปสรรคด้านล่างเยอะนะเยอะมากนะก็คือเบ็ดหนึ่งตะขอเท่านั้นนะทุกคน มันไม่เหมือนหมายบ่อหรือหมายอื่นๆนะหมายบ่อหมายคลองนี่อาจจะพอเล่นได้ละสองตะขอ แต่หมายเขาแหลมนี่อุปสรรคเยอะมาก ทุกคน นึกภาพตามนะก็คือมันเป็นเขื่อนนะ ก็คือเป็นป่าเป็นเขา เป็นเขาแล้วก็เป็นป่าเนาะแล้วก็เขาก็ทำเป็น แนวกั้นน้ำเนาะน้ำน้ำก็จะสูงขึ้นมาท่วมป่าทีนี้ก็เหมือนกับว่าข้างล่างก็คือป่าดีๆนี่เองแต่โดนน้ำท่วมนะจ๊ะทุกคนทุกท่าน ประมาณนี้เผื่อเผื่อพี่ๆนะนะบางท่านที่ไม่รู้เลยที่ไม่เคยมาเลยแล้วก็ จะงงๆหน่อยว่าทำไมต้องใช้เบ็ดหนึ่งตะขอ แล้วก็เบ็ดแต่ละตัวเนี่ยต้องเราต้องมั่นใจมากเลยนะว่ามันแข็งแรงนะ บางคนอาจจะเน้นเบาบางคนอาจจะเน้นใหญ่ บางคนอาจจะเน้น อืมต่างๆนานาเนาะแล้วจะแล้วแต่จินตนาการของแต่ละบุคคลเนาะ ไอ้เรื่องนี้มันว่ากันไม่ได้จริงๆมันไม่มีผิดไม่มีถูกนะ ถ้าเราลองแบบหนึ่งแล้วไม่ work ก็ต้องลองไปอีกแบบหนึ่งนะ นี่คือเหตุผลที่ว่าเราต้องมีอุปกรณ์หลากหลาย อาจจะไม่เยอะมากมายแต่ว่าต้องให้เหมาะกับงานต้องเซตอุปกรณ์ให้เหมาะกับงานนะจ๊ะ แค่นี้ก่อน เดี๋ยวก็ขึ้นเสร็จก็ตีเลยแล้วก็มาดูจำนวนปลานะวันนี้เม็ดข้าวโพดล้วนๆ อย่างที่ได้กล่าวให้ฟังเบื้องต้นนะจ๊ะลุยไปพร้อมกันกด subscribe ยัง ยังไม่กดกดเลยนะนะนะจุ๊บๆ
ครับเอาละครับ ไหนออกไหนนะผม
เดี๋ยวมันเข้าใต้แพ
เอาละครับตะโป่งมาแล้วครับ
ตกเองตักเองได้ไหม
ขอตักนะครับ
ดูให้ดูปลาดูปลาในน้ำ เห็นไหม โอ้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 
ไม่เห็นไม่เห็น ปลาอะไรเอ่ย
หอมยัง หอมยัง
นี่นี่นี่ ไหนอะ ใสดีนะ วันนี้ผมไม่เห็นปลานะ โอ้
สิบ่ได้ปลาสิบ่ได้โตสันวะ เอาย้อนย้อนเฮ้ย
สวยงามโทฟี่ตัวนี้ โอ้วันนี้มีแต่ปลาโทฟี่นะครับไหม
ปลาแปะ เดี๋ยว ไหวไหม เย้ จ้า
มาดูกันหน่อยครับ ปลาอะไรครับ อุ้ย
บลูไหม
บลู เฮ้ย มาเชียร์แหละแต่กรีน
แต่มันไม่บลูเท่าไหร่เลย ดูดูนะแผนหางมันเลย
สุดยอด
เราจะปล่อยบูมาเซียกันนะ ไซส์สองโลครึ่งโดยประมาณเพราะว่ามันชั่งได้ สามจุดหนึ่ง นะ สวิงเราหกขีดใช่ไหม ก็จะเป็น สอง
ผมถือให้
หื
ถือให้
แบตจะหมดแล้วนี่วันนี้
เออเดี๋ยวน้อง เดี๋ยวน้องให้
เดี๋ยว ให้น้องเขาว่ายออกไปเอง เราประคองเขาไว้ แบบนี้ อืม อืมไม่งั้นเขาจะน็อก อืม อืม ว่ายเอาเองได้ก็รอดแล้วล่ะ ประคองไว้หน่อยประคองไว้หน่อย อ่ะได้อยู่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 อ่ารอดแล้ว
นี่
ปลอดภัยดี
โอ้โหมีแต่โทฟี่อันนี้
อ่ะ โทฟี่แบบปลาหายากเสียด้วยนะทุกคน
ยอด
อืม วันนี้ปลากินห่างๆตัวนะวันนี้ผมกับนายยอดได้คนละตัวเอง นายยอดได้ปลายี่สกไซส์เก้าโลกว่า นะที่หมายสายจิ๋ว เขื่อนเขาแหลมนะจ๊ะช่วงนี้ก็เป็นเวลาเย็นแล้ว ประมาณสี่โมงกว่าแล้วนะพระอาทิตย์กำลังจะตก กำลังกำลังจะรับขอบฟ้าไปนะเห็นไหมสวยๆแบบนี้เลย เราจะอยู่ที่นี่อีก วันหนึ่งนะอีกวันหนึ่งแล้วก็คืนหนึ่ง อีกหนึ่งคืนหนึ่งวันนะพรุ่งนี้กลับเย็น กับนักตกปลาหน้าตาดีท่านนี้